เราจะมาชมในการแข่งขันในรุ่นต่อไปนะครับ ตอนนี้นะฮะรถก็เริ่มทยอย sighting lap เข้ามาแล้วนะฮะ เรามาดูนะฮะผลของการแข่งขันและการ qualify ณตรงนี้นะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นการแข่งขันในรุ่น 125 Stock U12 นะครับ แล้วก็มี เรื่องของคะแนนสะสมมาตรงนี้ด้วยนะฮะเราแข่งกันไปแล้ว 8 สนามด้วยกันนะฮะสำหรับ U12 นั้นต้องบอกว่าคะแนนสะสมตอนนี้ยังเป็นของหมายเลข 808 นะฮะวัชรกรวงสม 157 คะแนนนะครับ ธนกรมนเสนนะครับ 120 คะแนนพัศกรแก้วกล้า 112 คะแนนนะครับเพชรรัตน์แถมยิ้มนะฮะ 101 คะแนน ตรงซางคณิตานนท์ครับ 50 คะแนนนะครับ แล้วก็พิรวิทย์ฮิรันทิตินะครับ 44 คะแนน และพลวสุดมีทองพิมพ์ 10 คะแนนเท่านั้นนะครับ และนี่คือผลรวมคะแนนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาของการ qualify นะฮะ การ qualify ของน้องๆกันนะครับ กับ Production 125 Stock U12 ครับ ครู่เดียวครับ รถเริ่มทยอยเข้ามานะครับ บริเวณของ grid start สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตของเรานะครับ ในการแข่งขันของเรานะครับ สนามนี้จะเป็นสนามที่ 9 นะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นนัดชิงชนะเลิศของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 นะฮะวันนี้เรามาดูนะฮะว่าใครจะทำคะแนนนั้นขึ้นมาเหนือห่างได้หรือเปล่าสำหรับคะแนนสะสมนะฮะที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ประกาศไปเพราะว่า 157 กับ 120 เนี่ยต้องบอกว่าขาดลอยแล้ว นะ ขาดลอยแล้วด้วยนะฮะ สำหรับอันดับที่ 1 นั้นก็เป็นของวัชรกรวงสมนะครับ ดูตอนนี้นะครับ qualify มาตำแหน่งที่ 1 นะครับสำหรับรถหมายเลข 7 นะฮะพัสกรแก้วกล้านะครับ1นาที40.190 นะฮะจาก 8 ริ้วนะฮะ พร้อมคณะมาเลยนะฮะแล้วก็อันดับที่ 2หมายเลข93 เพชรรัตน์แถมยิ้มจากเพชรรัตน์เรซซิ่งทีมนะฮะ หมายเลข 93 นะครับ จากจังหวัดภูเก็ตเลยนะฮะเนี่ยฮะคุณแม่นี่หน้าตาเหมือนลูกชายเป๊ะเลยฮะความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อ่ะและอันดับที่ 3หมายเลข 19 นะฮะรัชตะเทพวงศ์นะฮะ จากชลบุรีนะครับรัชตะเทพวงศ์นะครับนี่เฮียชิงฮะ คุณอนันต์จรุงกิจกูลนะจาก East NJT ก็อยู่เคียงข้างด้วย เรามาดูอันดับที่ 4 นะครับ วัชรกรวงสมครับ808นะครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นะ เฮียชิงก็มาให้กำลังใจทุกคันครับ ถัดมานะครับในตำแหน่งที่ 5สำหรับธนกรมนเสนนะครับหมายเลข8นะฮะ นี่น้องโนวาใช่ปะ เอาไม่ใช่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 น้องอันนี้นี่คนละคนกันนะ808ขอโทษที East NJT นะแล้วก็หมายเลข8เมื่อสักครู่ธนกรมนเสนหมายเลข28ครับปิรวิทย์ฮิรัญยทิติครับ นะฮะปิรวิทย์ฮิรัญทิตินะฮะ หมายเลข28แล้วก็ถัดมานะฮะ ในอันดับที่7นะครับ เมื่อกี้ก็เวลาก็ค่อนข้างไล่ๆไปนะฮะ4 5 6พัชรพลอมรอนุพงศ์นะครับ1นาที 48.263 นะครับตำแหน่งก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับตำแหน่งหมายเลข4 5 6แล้วถัดมาหมายเลข37ตำแหน่งที่8อติวิทย์บุญส่งน้องอันปันโอ้โหขึ้นมาที่8เลยน้องอันปัน ลาการแข่งขันโมโตครอสแล้วนะจากชนกรบุญส่งนะแล้วก็ถัดมา181นะฮะ นี่แหละฮะ นฤชนกิรติประภาครับหมายเลข181นะฮะ จากสนามชนกรแลนด์นะน้องอันปันเนี่ย ชนกรบุญส่งนะลูกชายไอ้น้องชายนะฮะน้องต้นกล้า แล้วครับเรามาก็อันดับที่10เป็นอภิวัฒน์จูปนานนท์นะครับอันดับที่11พระราสุดมีน้องพิมพ์อันดับที่12กรจันทร์สว่างอันดับ13ไมลีนไฮนะครับ เอาละครับตอนนี้เราต้องบอกว่าเราจะทำการนะฮะในส่วนของนักแข่งจะทำการ warm up 1รอบนะครับ รุ่นนี้เป็น production 125 Stock U12 นะครับ รถทุกคันเข้าสู่รอบ warm up ครับ เราจะแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามนะครับ6รอบสนาม15กิโลเมตร ก็ให้น้องๆนะฮะได้ฝึกฝนทักษะต่างๆด้วย นะ พัชรพลอมรอนุพงศ์นี่ เราก็ต้องมาดูมาลุ้นนะคุณแม่ก็เอาใจเชียร์เอาใจช่วยกันอยู่นะครับ แต่ในที่สุดก็เป็นคนเก่งของคุณแม่นั่นแหละ ไม่ว่าจะอันดับที่เท่าไหร่ นะเป็นสนามแรกด้วยนะสำหรับพัชรพลอมรอนุพงศ์หมายเลข456เดี๋ยวมาดูนะครับกับการแข่งขันทั้งหมด6รอบสนามนี่ก็ค่อนข้างที่จะโหดสำหรับเด็กในวัย7ขวบ9ขวบ8ขวบนะ7 8 9 10 11 12ขวบนะฮะมากที่สุดคือ12ขวบเพราะว่าอายุไม่เกิน12ขวบนะครับรุ่นนี้นะก็รถที่ใช้ก็อยู่ในระดับ125 ซีซีนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้รถ125นี่เมื่อก่อนสมัยผมขี่ยัง50 ซีซีอยู่เลย ตอนนั้นอยู่ป.7 แล้วนะ50 ซีซีเนี่ย <laughs> แข่งรถครั้งแรกเอา80 ซีซีแข่ง ตอนนั้นอายุ12ปีแล้ว อย่าว่านะฮะโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว นะโทรศัพท์เดี๋ยวนี้โอ้โหโทรหากันกิ้งก้างไม่เสียตังค์ก็มี นะ ใช้เน็ต โทรหากันใช้ไลน์โทรหากันได้ข้อความ message ก็โทรหากันได้นะเมื่อก่อนนี้จะโทรทางไกลทีเข้าแถวที20 คนนะ จากต่างจังหวัดโทรเข้ากรุงเทพนะต้องเข้าคิวเดี๋ยวนี้ก็โลกมันเปลี่ยนไปเด็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีพัฒนาการนะครับโดยที่มาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับ น้องๆก็จะเห็นนะครับว่าเรามีในรุ่น 50 cc นะครับรองรับการแข่งขันตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหมายเลข 28 นี้ก็คือพิรวิทย์ ฮิรันทิติครับ จากกรุงเทพ เอาละครับ 6 รอบสนามครับ ภาสกรแก้วกล้านะฮะแก้วกล้า หมายเลข 7 นะฮะ อยู่ในกิจสตาร์ทตำแหน่งที่ 1 นะฮะตำแหน่งที่ 1 เอา น่าจะขายังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เดี๋ยวมีไม่แล้วกรรมการดูแลครับ ใครที่ ขายังไม่ถึงก็นะก็เป็นธรรมดาครับบางทีบางจังหวะอาจจะขาลงไม่ทันก็มีนะครับเรามีคณะกรรมการดูแลตรงนี้ด้วยนะช่วยประคับประคองนะครับ แล้วก็ช่วยติดเครื่องด้วยเรา นะก็ให้โอกาสเสมอครับ เดี๋ยวให้น้องๆได้โอกาสได้ลงทำการแข่งขันด้วย นะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้โอกาสเสมอครับสำหรับเยาวชนของเรา ของการแข่งขันครับ ยังมีโอกาสไหมรถติดไหมก็ต้องดูนะครับ ก็ด้วยรถมีทั้งเกียร์แล้วก็มีทั้งคลัตช์ด้วยนะฮะขยับมาเนี่ยจากรุ่น 50 นี่ก็จะขยับมารุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปสตาร์ทท้ายสุดนะครับ ก็ต้องสตาร์ทท้ายสุด ไม่ถึงจริงๆครับ เราจะเห็นว่านักแข่งนี่ ถ้าตั้งลำได้ก็ไปได้แล้วครับ ตั้งลำได้ก็ไปได้ครับเอาให้โอกาสเสมอครับรถออกแล้ว น้องไปได้ไหมครับอ้าวน้องไปได้ครับ อ้าวมีคันหนึ่งครับติดอีกนิดนึงขาไม่ถึง <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้องฝึกค่อยๆฝึกฝนไปครับแล้วก็มีโอกาสได้แข่งขันชิงแชมป์กันด้วย อย่างเป็นพัสกรแก้วกล้าครับขึ้นมาเป็นผู้นำในขณะนี้ สำหรับรถหมายเลข 7 ครับ หมายเลข46ครับ อายุ7ขวบเองฮะพลาสุดมีทองพิมพ์นะครับพลวสุดมีทองพิมพ์ อายุเพียง7ขวบครับ ก็ยังไม่เหนียวแน่นเท่าไหร่นะฮะในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ขาก็ยังไม่ถึงแล้วก็รถมีทั้งเกียร์แล้วก็มีทั้งคลัตช์ด้วยนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะที่เด็กจะฝึกฝนให้ ขับขี่ได้พอขึ้นรถได้ก็ได้ก็จริงฮะแต่เบื้องต้นของการสตาร์ทนะครับมีทั้งการเข้าเกียร์เมื่อรถวิ่งมาก็ต้องใช้พรสวรรค์ในการใช้เกียร์มาแล้วก็กำคลัตช์เอาไว้ด้วยนะครับเข้าเกียร์แล้วกำคลัตช์แล้วก็รีบเอาขาซ้ายลงนะฮะเอาขาซ้ายลงอย่างข้างเดียวนะฮะ อย่างขาข้างเดียวแล้วก็เขย่งนะฮะเขย่งขาขวาไว้ก็เป็นการฝึกเฉพาะตัวครับ ใช้โอกาสฝึกเยอะๆแล้วก็นักแข่งนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะออกตัวหลังจากลอยลำไปแล้วก็โอเคครับ แล้วก็ความเร็วของรถนะครับกติกาของการแข่งขันไม่ให้ modify นะครับเป็นรถ production นะครับเป็นรถเดิมๆนะครับท่อใบเดียว เอาละครับเรามาดูตำแหน่งที่2ครับ ตอนนี้ตำแหน่งที่1พัสกรแก้วกล้าเห็นชัดๆครับหมายเลข98และ808นะครับ96นะครับ93นะครับเพชรรัตน์แถมยิ้ม93ครับ ไม่ใช่98นะฮะ93เพชรรัตน์แถมยิ้มนะครับและตามด้วยวัชรกรวงสมครับธนกรมนเสนหมายเลข8อันดับที่4อันดับที่5รัชตาเทพวงศ์อันดับที่6นะครับ พิรวิทย์อิรันทิติครับที่1ยังเป็นของพัสกรแก้วกล้าครับ ยาวมาเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเพชรรัตน์แถมยิ้มนะครับตัวเล็กมาก ใบหน้าคมๆฮะ คมจนมีดบาดเลยฮะโอ้โหคมเหมือนมีดเลย เอาละครับหมายเลข93ครับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ พอลอยลำได้ก็ไม่ใช่หมูแล้วครับ808ในอันดับที่3ครับวัชรกรวงสม อยู่ในอันดับที่3ครับ ตอนนี้ดูครับ1 2 3และอันดับที่4นั้นเป็นของธนกรมนเสนครับ ส่วนตำแหน่งที่5ตามมาห่างๆหมายเลข19รัชตะเทพวงศ์ ตามมาห่างๆครับ1นิยาโอ้ยบานออกไปโอ้โห น่ากลัว มาส่งมาเต็มจริงๆนะครับ ใน turn นี้นี่ค่อนข้างที่มีบานเล็กน้อย เอาละครับภาสกรแก้วกล้าครับ เพชรรัตน์แถมยิ้มพี่ชายใช่ไหม ดูน้องชายไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะ <laughs> ชินภัทรแถมยิ้มมาอยู่ข้างลุงตู่บอกมาเชียร์พี่ชายเพชรรัตน์แถมยิ้ม ตำแหน่งที่3ครับ วัชรกรวงสมครับ808เป็นตำแหน่งที่3เอาละครับ ตำแหน่งที่ 4 ครับธนกรมนัสเสนครับ 4 อันดับด้วยกันครับติดกันมาอยู่ในขณะนี้ครับส่วนอันดับที่ 5 ห่างๆนะครับสำหรับรัชตาเทพวงศ์นะครับ ตามมาห่างๆครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันได้นะครับกับเพจ FMSCT Thailand Motocross and Racing นะครับ FMSCT Motocross and Road Racing นะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ วันนี้เราบรรยายการแข่งขันนะครับณสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตในสนามที่ 9 นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็รอชมหอมหวนกินทุทีนะฮะในฝั่งภาคใต้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีถ่ายรูปประวัติศาสตร์กันตอน 5 โมงเย็น นะฮะเอานักแข่งที่มาทำการแข่งขันที่ไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับเก็บภาพลงเพจนะฮะโดยสื่อมวลชน นะครับ เรามาดูนะครับตอนนี้ ยาวมาเลยทีเดียวฮะ1กับ2กับ3นี่ไม่ขาดนะครับ พัสกรแก้วกล้า เอาละเพชรรัตน์แถมยิ้ม ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โหตำแหน่งที่3ครับวัชรกรวงสมที่4ธนกรมนัสเสนครับ บานออกเล็กน้อย ความเร็วค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ไม่มีใครเร็วกว่าใครนะครับแต่ว่าเรามาดูนะการปั่นเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะฮะปั่นคันเร่งเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรทีเดียวนะครับ ทั้งการยกลึกทั้งการเข้าโค้งที่แบบ นะต้องตัดสินใจให้ถูกต้องด้วย เร็วกันเอาวิ เกือบพลาดไปฮะเพชรรัตน์แถมยิ้ม สะบัดเล็กน้อย มาไกลนะสำหรับ เพชรรัตน์แถมยิ้มนี่ภูเก็ตเลยนะบ้านอยู่ภูเก็ตเลย โอ้โหที่บ้านเป็นเกาะใช่ไหม โอ้ยเอาแล้วครับ มาโดนไปแล้วเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ วัชรกรวงสมขึ้นไปแล้ว ชินภัทรแถมยิ้มอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปฟ้องแม่แล้วพี่โดนแซงแล้วไปฟ้องพ่อเลยพ่อโดนแซงไปแล้วพ่อ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะเอาคืนนะดูฮะ หมายมั่นปั้นมือแล้วครับสำหรับวัชรกรวงสม เอาแล้วครับ โดนไปแล้วสำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้ม หนึ่งตำแหน่งครับแล้วก็ย่องมาข้างหลังแล้วฮะสำหรับธนกรมนัสเสน ติดเข้ามาแล้วเหมือนกันครับ2 3 4ครับตอนนี้ พ่อรู้อย่างว่าโดนแซงไปแล้ว รู้แล้วนะโอเคโอเค โอเคมาฟ้องมาฟ้องมาฟ้องไปบอกพ่อไปฟ้องพ่อ พี่โดนแซงไปแล้ว พ่อไม่รู้ไงพ่ออยู่ด้านหน้าสนามใช่ปะ หนูเห็นจอกับลุงตู่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคืน นี่ฮะยังจี้กันอยู่นะฮะไม่ได้ทิ้งห่างเท่าไหร่ที่โดนนะโดนแค่โค้งในเข้าไปหน่อยเดียวนะฮะ ดูฮะว่า วัชรกรวงสมนะครับ จะรักษาตำแหน่งที่2ได้หรือเปล่านะครับเพชรรัตน์แถมยิ้มก็ยังจี้ติดอยู่นะครับไม่โดนทิ้งห่างเท่าไหร่กับตำแหน่งที่3เอาแล้วครับมาแล้วครับเพชรรัตน์แถมยิ้ม ดูดเข้ามาใกล้ๆครับเอา มาแล้วธนกรมนัสเสนนะครับเกาะในเข้ามาเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ เลือกลายในนะทำให้ชิดเข้ามาอีกเล็กน้อย มีรถนอกรอบด้วยนะมีรถโดนนอกรอบด้วย หมายเลข7ผู้นำอยู่นะกำลังจะนอกรอบ1คันครับ เป็นรถสีชมพูชมพูน่าจะเป็นน้องไอ้เนี่ยใช่ป่ะ เอาแล้วครับ นี่เลยนะตอนนี้ไมลีนน้องไมลีนเป็นน้องผู้หญิงนะครับ เป็นน้องผู้หญิงฮะน้องไมลีน เอาแล้วครับมาแล้วครับมา เหนียวจริงๆนะ แล้วก็เอาคืนมาได้สำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มขึ้นมาเป็นที่2อีกครั้งหนึ่งครับ ทำเอาวัชรกรวงสมนี่สายหัวยิกเลย ทำหัวยิกยิก เหมือนกับคารนกาบแก้วโดนแซงเลยอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ เอาละ มานะขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งครับในตำแหน่งที่2สำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ ไม่วิ่งไปฟ้องพ่อเหรอ ไม่วิ่งไปฟ้องพ่อนะ ชินภัทรแถมยิ้มบอกไม่ฟ้องแล้ว เห็นกันชัดๆแล้วก็โดนมามีรถนอกรอบมาขวางกันเล็กน้อยครับ น้องไมลีนนะฮะเป็นน้องผู้หญิงนะครับก็เป็นธรรมดาน้องมาสนามแรกด้วย808ครับเป็นตำแหน่งที่3วัชกรวงสมแล้วก็ธนกรมนัสเสนนะตามด้วยรัชตาเทพวงศ์เป็นตำแหน่งที่5นะครับหมายเลข19ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ของการแข่งขันนะครับเรามาชมนะครับของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 ครับ ยังมาได้ดีครับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ808วัชรกรวงสมนี่โดนกลับคืนไปนะ จากตำแหน่งที่2ก็หล่นไปที่3อีกครั้งหนึ่งครับในตำแหน่งเดิมของตัวเอง มากอดโค้งได้ดีครับสำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มนะ มาแล้วครับตัวป่วนแล้วธนกรมนัสเสนครับเริ่มปั่นติดเข้ามาแล้วครับ5รอบผ่านไปแล้ว นะ เรามาดูนะครับเอาแซงอีกครั้งแล้ว แม่ยังเอาคืนเหมือนเดิมครับ ดูครับเพชรรัตน์แถมยิ้มจะสามารถรักษาตำแหน่งที่2ได้หรือเปล่านะครับเกมอยู่ที่ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ครับ มาถึงตรงจุดนี้นะครับโค้งนี้ ภาสกรแก้วกล้าก็คงนำอยู่ครับอันดับที่2ครับเพชรรัตน์แถมยิ้ม ติดกันเลยครับ2 3 4ครับเพชรรัตน์แถมยิ้มวัฒกรวงสมธนกรมนเสน2 3 4ติดกันมาเลยครับตอนนี้ ติดขึ้นมาเลยทีเดียวครับ โอ้ย มีเสียวครับ มา turn 13นี่ต้องได้เสียวแน่ๆ เป็นแบบนี้ทุกครั้งไปเอาละครับ11 12 13มาถึงตรงนี้เข้าเส้นไปเรียบร้อยครับพัสกรแก้วกล้าและเพชรรัตน์แถมยิ้มเข้าหรือเปล่า อ้าวเพชรรัตน์แถมยิ้มเข้าที่2ครับวัชรกรวงสมเข้าที่3ธนกรมนเสนเข้าที่4ครับ ผ่านไปเรียบร้อยเราดูตำแหน่งที่5อีกตำแหน่งหนึ่งครับสำหรับหมายเลข19รัชตาเทพวงศ์มาแล้วครับ แล้วก็แย่งเข้ามาหมายเลข19เป็นไปตามคาดครับรัชตาเทพวงศ์เป็นตำแหน่งที่5ครับที่6พิริวิทย์ธีรันทิติครับที่7อธิวิทย์บุญส่งครับน้องอันปันนะครับจากโมโตคอร์สก็มาทางเรียบได้ดีทีเดียวเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับกลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลกับ FMSCT Thailand Road Racing สนามที่ 9 กันอีกครู่เดียวครับ กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับในช่วงของพิธีมอบรางวัล FMSCT Thailand Road Racing 2024 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ 9 นะครับกับในรุ่น Production 125 Stock U12 ครับรุ่นนี้ขอเรียนเชิญคุณอภินันท์สวนกูลนะครับจากน้ำมันหล่อลื่นอีเดมิสึนะฮะจากบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ 5 ครับหมายเลข 19 ครับรัชตะเทพวงศ์จากชลบุรีอายุ 8 ขวบนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ในอันดับที่ 4 นะครับหมายเลข 8 นะฮะธนกรมนเสนครับจากสมุทรสาคร นะฮะมอมโลกเกียรติยศด้วยนะครับตำแหน่งที่ 3 ครับเป็นของวัชรกรวงสมครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นครปฐมครับและยังมีน้ำมันหล่อลื่นของเอเดมิสึมอบให้ด้วย นะฮะ ตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับเกือบพลาดไปนะฮะสำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับเพชรรัตน์เลสซิ่งทีมจากภูเก็ตครับ แม่ยิ้มเลยนะบอกเกือบพลาดไปนะตรงจุดนี้พร้อมน้ำมันเครื่องเอเดมิสึนะครับและนะยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะเลิศครับพัสกรแก้วกล้า จากฉะเชิงเทรา แล้วก็ยินดีด้วยนะครับปรบมือให้กับทุกคนด้วย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับเด็กๆในรุ่น Production 125 Stock U12 ครับ ยินดีด้วยนะครับ